A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could help me. Now I'm crying in my room, so skeptical love. But still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid.
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาไปเยี่ยมชม ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์กันค่ะทุกคน ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ จะบอกว่าสะดวกสบายมาก เมื่อเดินเข้ามาแล้วก็จะมีจุดลงทะเบียนก่อนเข้าชม ก้าวขาเข้ามาคือว้าวมาก ตื่นตาตื่นใจสุดๆค่ะทุกคน ภายในติดแอร์ฉ่ำๆ เดินชมพิพิธภัณฑ์อย่างเพลินใจเหงื่อไม่ไหลเลยสักหยด และที่สะดวกสบายไปกว่านั้นยังมี QR code ไว้สำหรับสแกนดูข้อมูลเหมือนมีไกด์ส่วนตัวพาเราเยี่ยมชมเลยค่ะ และมีไกด์จริงๆ คอยแนะนำให้ข้อมูลกับเราอีกด้วย ไม่ต้องไปลุมอ่านป้ายใช้งานสะดวกสบายด้วยค่ะ จัดแสดงงานก็เลิศอลังการแบบสุดๆค่ะทุกคน มีให้ชมแบบหลากหลาย มีจอภาพและเสียงที่อธิบายประวัติความเป็นมาต่างๆ ภายในมีการจัดแสดงเรื่องราวทางศิลปะชิ้นเอกของเมืองพิษณุโลก เช่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดจุฬามณี และก็ยังมีแบบจำลองโบราณวัตถุชิ้นสำคัญไว้ด้วย มีพระวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช การจำลองพระมาลาเบี่ยง พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง พระแสงดาบคาบค่าย ซึ่งมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับพระวีรกรรมต่างๆ ในการรบครั้งสำคัญของพระองค์อยู่โดยรอบ
ที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันอังคาร ถึงวันอาทิตย์ เวลา 9 โมงถึง 4 โมงเย็น ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
สถานที่ต่อไปนะคะ พวกเราจะพาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพภาค 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตามพวกเรามาเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีจุดลงทะเบียนเราก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะ ภายในมีการจัดหลากหลายโซน หลากหลายห้อง คือเดินได้ทั้งวันไม่เบื่อเลย บอกเลยค่ะ ว่าเพลิดเพลินและได้ความรู้แบบเต็มเปี่ยมมาก ที่ถ่ายรูปก็มีหลายมุมมาก มาได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่บอกเลยว่าชอบแน่นอน และนี่นะคะคือพระมาลาเบี่ยง เป็นหมวกหนังรูปขันคว่ำใช้ในการทำสงครามยุทธหัตถี พระแสงของ้าวพลพ่าย ที่ใช้ทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา
สืบแต่วันนี้ไปอยุธยากับ
ต่อไปเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่แม่น้ำสะโตง พระนเรศวรยกทัพกรุงศรีอยุธยาไปช่วยกรุงหงสาวดีปราบเมืองอังวะ และมีการจัดแสดงภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมเสียงอธิบาย ไม่ต้องเสียเวลาไปยืนอ่านเองเลยค่ะ มีจอภาพแสดงเรื่องราวให้ชมแบบเพลินๆ และยังมีโปสเตอร์บอกเล่าพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โซนต่อไปนะคะ เป็นห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์ ภายในจะมีประวัติการสืบสายปฐมพระบรมราชวงศ์จักรี มีพระบรมฉายาลักษณ์ของแต่ละพระองค์ ในราชวงศ์จักรี มีการจัดแสดงรอยพระบาทของรัชกาลที่ 9 และการจำลองห้องทรงงานของพระองค์ และมีการจัดแสดงเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริอีกด้วยค่ะ มีรูปปั้นจำลองเหตุการณ์ปราบกบฏโจรเงี้ยวที่เมืองแพร่ วีรกรรมสงครามโลกครั้งที่ 1 ยุทธการภูขวาง วีรกรรมทหารกล้าบ้านห้วยโกน วีรกรรมสองนักรบผู้กล้าหาญ ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก และนี่ก็เป็นปืนที่ใช้ในสงครามต่างๆนะคะ มีหลากหลายรูปแบบที่ถ่ายมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะทุกคน ที่นี่นะคะ อยู่ในค่ายทหารกองทัพภาค 3 เปิดเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ไม่เก็บค่าเข้าชม วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ